สี่ กลุ่มอาหารสำหรับโรคถุงน้ำในไตระยะ สี่ ระยะ ห้า มีอะไรบ้างฟังโปรบีเลยค่ะ ก่อนที่จะไปฟังสาระนะคะ กด subscribe นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆ ครั้งต่อไปค่ะ โรคถุงน้ำในไตนะคะ เป็นโรคทางกรรมพันธุ์ที่บรรพบุรุษเนี่ยส่งมาให้ลูกหลานนะคะ มันจะทำให้เกิดถุงน้ำจำนวนแล้วก็ขนาดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนไตขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็เสื่อมสภาพลงไม่สามารถทำหน้าที่ในการที่จะควบคุมดูแลเรื่องสารอาหารและแร่ธาตุต่างๆ รวมไปถึงของเหลวในร่างกายด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทานอะไรเนี่ยก็จะต้องคอยระวังเพื่อที่จะไม่ให้เกิดผลเสียค่ะ ในจำนวนอาหารนะคะ ในกลุ่มอาหารเนี่ยนะคะ เขาก็จะแบ่งกลุ่มใหญ่ๆออกเป็น สี่ กลุ่มนะคะ สำหรับผู้ป่วยโรคถุงน้ำในไตนี่นะคะ ก็จะมีกลุ่ม phosphorus กลุ่ม potassium แล้วก็กลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของเหลวนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง protein มาดูแต่ละกลุ่มเลยค่ะ กลุ่มแรกนะ กลุ่ม phosphorus นี่นะคะ จะมีปัญหาได้ถ้าเกิดเราทานอาหารที่มี phosphorus สูง แล้วก็สะสมอยู่ในร่างกายนะคะ จะมีผลทำให้กระดูกพรุน แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจได้ค่ะ phosphorus สูงเนี่ยจึงจะทำให้เกิดอาการคันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ปวดเมื่อยร่างกายปวดตัวเพราะว่ากระดูกพรุนนั่นเอง แล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่มีเศษเล็กๆนะคะ ไปอุดตันที่หัวใจ หัวใจอาจจะตีบแตกตันแล้วก็วายได้ค่ะ มาดูที่ potassium นะคะ กลุ่ม potassium เนี่ยก็คือเป็นแร่ธาตุที่มีในผักผลไม้นะคะ อันนี้ก็จะต้องควบคุมเช่นเดียวกันทานให้ถูกต้องทั้งประเภทแล้วก็ปริมาณ เพราะว่าถ้าเกิดมี potassium สูงในร่างกายก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ หัวใจอาจจะหยุดเต้นได้ เพราะว่า potassium เป็นตัวควบคุมการเต้นของกล้ามเนื้อหัวใจค่ะ กลุ่มที่สามคือเรื่องน้ำดื่มเกี่ยวกับของเหลวที่จะรับเข้าไปในร่างกาย อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณปัสสาวะได้หรือไม่ด้วย ถ้าคุณยังมีปัสสาวะออกนะคะ ก็ให้คำนวณนะหรือตวงไว้นะคะ แล้วก็บวกเพิ่มไปอีก ห้าร้อย มิลลิลิตร ที่จะเป็นน้ำที่เราสามารถที่จะดื่มได้ แต่ถ้าเกิดเราปัสสาวะไม่ออกแล้ว ก็จะดื่มน้ำได้แค่ ห้าร้อย มิลลิลิตร หรือครึ่งลิตรเท่านั้น เพราะว่ามันจะเกิดสะสมแล้วก็อาจจะบวมแล้วก็น้ำท่วมปอดหัวใจวายได้ค่ะ กลุ่มที่สี่ก็คือ protein นะคะ ที่เราจะต้องทานให้เพียงพอที่ร่างกายเรายังแข็งแรงอยู่ แต่ไม่ให้เยอะเกินที่จะไปเกิดของเสียค้างค้างในร่างกายนะคะ มีวิธีการคำนวณนะคะ ว่าเราควรจะทาน protein เท่าไหร่ สามารถที่จะ แอด คิว อาร์ code นี้มาปรึกษาได้นะคะ ว่าควรจะทานอยู่ที่ประมาณไหนสำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะไหนอ่านผลเลือดไม่ได้ยังไงก็ แอด คิว อาร์ code นี้มาปรึกษาสอบถามบีได้ค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย
You know who made it.